สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่ เธอเลิงหรือไทยไว้มั่น
เนื่องในสุภวารดิถีขึ้นปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2557 ดิฉันในนามของคณะกรรมการ เจ้าหน้าที่ และเด็กๆของมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดอำนวยพรให้ท่านผู้มีจิตเมตตา และผู้มีอุปการะคุณของมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม ประสบความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง การทำงานของมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมในพระอุปถัมภ์ในปีที่ผ่านมา มูลนิธิได้มุ่งมั่นทำงานเพื่อช่วยเหลือเด็กอ่อนที่เกิดมาท่ามกลางปัญหามากมาย เพื่อให้เด็กได้มีโอกาสเจริญเติบโต มีพัฒนาการที่สมวัย ควบคู่ไปกับการทำงานพัฒนาพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็ก และขยายเครือข่ายการทำงานไปยังกลุ่มอาสาสมัคร ครูผู้รับเลี้ยงเด็ก เพื่อขยายโอกาสของเด็กอ่อนให้มีมากขึ้น มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมในพระอุปถัมภ์ได้ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องกว่า 32 ปี เป็นไปด้วยดีด้วยความเมตตาของท่านผู้มีอุปการะคุณทุกภาคส่วน ฉันขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งและขอสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่ เธอเลิงหรือไทยไว้มั่น สุขสี ปีใหม่ไม้ สุขใจและกายรวมกัน สำราญสำราญบันเทิง สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน